Shield. Reloading.
จะช้านะเราจะช้านะกูจะช้านะ
มันมาอยู่บ้านนี้มาอยู่บ้านนี้แล้วตัวหนึ่ง แปดแปด
An enemy shield. Reloading.
วัดสันโดนไป เกาะขาวนะเกาะขาววัดสัน
หน้ากู โอ้ไอ้เหี้ย
แล้วสั่นเนาะ
โอ้ตัวนี้เลือดแล้วตัวดาบเลือดอยู่บ้านนี้เลือด
กำลังไป มันชาร์จปะ
ไม่มันชาร์จอยู่ข้างในแหละ
น็อกสองน็อกสอง
มันชาร์จอยู่ข้างในเนี้ยบ้านเนี้ยตัวดาบอะ
สี่ห้าหน้าประตู สวยดึงไอ้แม็กก่อนดึงไอ้แม็กก่อน
ร้อย
That was the end.
กูเข้าบ้านนี้หมู่บ้านนี้เข้าบ้านนี้นะ
ไปอยู่ตามไปอยู่
เห็นแล้วแล้วระวังมันยืนขอบขอบ
Jump drive activated.
ใต้บ้านใต้บ้าน ขึ้นมา
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านโย
หน้ากูหน้ากู
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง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 สวยไปโดนระเบิดตัวเอง สแกนให้ขวามือเราระวังระวัง
เปิดประตูอยู่
79 เกาะขาวตัวหนึ่ง
Shattered an enemy shield.
มันไปขวา
Reloading.
ระวังระวัง
Welcome to the shop. I've got just the thing for you.
เอาใจแป๊บนึง กูไม่รีบ หนีไป
Attention, delivering
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว หนีไปตัวหนึ่ง นะ
Mama's got a brand new bag.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ตัวไหนไอ้แบ็คกำลังจะเข้าบ้านแม่งเปิดประตูออกมา
มีเสียงมีเสียง มีเสียงคน
ใต้บ้านเราเนี่ย
ตีใหม่
ปิดไว้ก่อน
แม็กเช็คป่ะใต้บ้านใต้บ้านใต้บ้าน มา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  นี่ไง ไอ้เหี้ย
มีคนยิงกูอยู่ข้างหลังนะกูออกมาเมื่อกี้
แอบ
Enemy down.
โคตรหา
บนหลังคาบ้านนั้น
อย่างหา
นั่งอยู่ใต้บ้าน <laughs> บ้านนี้อีกแล้วบ้านนี้อีกแล้ววะเนี่ย
เออ มึงทำอะไร มึงทำอะไรเนี่ยกลางวงเหมือนเดิมเลยกลางวงกลางวง
เดี๋ยวกูไปวาง airdrop ข้างบนก่อนจะได้มีที่หลบ
มีบ้านนี้กับบ้านนู้นอ่ะ บ้านนี้จะไปเล่นไหมล่ะ บ้านนี้หน้าต่างก็อันตรายนะโดนจะระเบิดได้เหมือนกันแต่ต้องผิวหลบหน่อยนะ เฮ้ยกูลืมผิวตัวเอง คิดเพลินนี่นะ
บ้านไหนก็อันตรายตรงถ้ามันมีคนล้อม
เหี้ย
เออ
ดึงเซลล์ ไปไม่ได้ดึงเซลล์ดึงแบตอะไรมาเยอะนะ
ไม่อยากอยู่
รออันติล็อตใหม่อยู่ เฮ้ยอ๋ออันติเปิดกูตกใจหมดเลย
We're already in the next ring.
แบตก
Good.
ู
ตายแล้ว
สามอัน
More time to loot.
โยนแบตมาเกินอันนึงแล้ว
สงสารมัน
ดึงเซลล์ไม่ได้ไอ้เหี้ย
Longbow here. Shield battery here.
รอบนี้8ว่ะ รอบนี้ยังเหลือเยอะเว้ย
แสดงว่ามันไม่มีไอ้พวกปีศาจนั่นอยู่
เจอคน
มีคนใกล้ๆ
คานทำควยอะไร คานไปไหนวะไอ้สัตว์
อ้าว
เหี้ย
มันจะมาครับ มันจะมาครับเพื่อน หนีไปเฮียมาทำไมเนี่ยไปไอ้สัตว์
ลงไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มึงนี่เหมือนหมา
ก็กูยืนอย่างนี้มันจะมาคาบมันหน้าหีที่สุด
<laughs>
Round 4. Beginning ring countdown.
จังไรวะ
เฮ้ยอติมาแล้ว
มีคนบินนะระวัง
เอามุมนี้ดีกว่า
แถบนี้มีนะ
Shops open for business.
ใช่มันคานอยู่
เออทำไมมันจะแหลกเนี่ย
นี่ไง
ซ้ำได้นะ
ลุกไปไหนแล้วไม่รู้
แบทไลน์ ยิงระยะนี้ให้ตาย
Mama's got a brand new bag.
ดึงเซลล์มากับแบต
กระสุนเขียวในนี้หมดแล้วนะกระสุนเขียวหมดแล้วนะ
เซล เซล เซลไอ้เหี้ยไม่มีเลยแบตโอ้หมดแล้วทุกอย่างหมดแล้ว เราต้องการคนตายแถวนี้
เซล12 84
โอ้กูมี6อันก็ยังเล่นได้อยู่6อัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงเห็นวงไหม
เฮ้ย
อ๋อวงอยู่กับเรา
นั่น
โอ้ยใครเอ้ยขวายิงเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ที่ชานติที่ชานติที่ชานติ
งูยิง
เฮ้ย
เนี่ยทางทิศ S 195ยิง
ที่ชานติอ่ะที่ชานติอ่ะที่ชานตินั่นแหละทางนั้นอ่ะ
เหี้ย
เทปอยู่เทปอยู่ใจเย็น อยู่กลางวงไหม
ใช่กลางวงเลยเรา
ยิงมาจากตรงไหนวะทำไมมัน
คืออติเฮียแบ็คครอบวงอ่ะกูเลยมองไม่ถูกเลยตอน
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
นี้
ใช่เหรอ
ใช่
แค่ติมันเข้าวงพอดีเลยเหรอโอ้ยังไรมาก
เออ กูเลยมองงงเลยมันใช่ปะวะเดี๋ยวแถวๆนี้มันยิงอาจจะติดตัวนะระวังติดตัวฝั่งนู้นนะ
ยิงไอ้เหี้ย
มุมนี้ระวังนะมันโล่งนะมุมหน้าต่างเนี่ย
อืม
แล้วประตูนี่พังอะนะ
เหี้ยมาก เอาอะไรกันไม่ได้
ประตูพังแล้วเหรอโอ้โหเฮียอะไรสุด ได้ยิน
เอ้ยไม่พังว่ะเดี๋ยวไม่พัง
ไม่พังมันเปิดออกไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเห็นคนเดิน
โอเค
Enemy there.
เดินไปซ้าย
โอ้โหเต็มที่เลยเหี้ยแล้วขึ้นไปยิงก็ไม่ได้ด้วยนะไอ้ที่ขวายิงเราหรือเปล่าเนี่ย
ฟูทีม
เราขึ้นไปก่อนนะเราขึ้นไปก่อน
ก็แตก มันนั่งชาร์จกล้องตัวโผล่ไอ้ชิบหาย
เหี้ย <laughs>
อาร์คมาหนึ่ง ปิดอาร์คมาหนึ่งละ
โอ้ขวาบนตรงนู้นไอ้เหี้ยเอ้ย
เอานะ มาอาจจะยัดระเบิดใส่เรานะไอ้ตรงนี้อาจจะยัดระเบิดใส่เราหาทางหลบเลย
เออไอ้เหี้ยโดนล้อมอีกแล้วหมู่บ้านควยนี่
แปด
A new level.
มันจะยิมพีนะ
An upgrade is a fitting reward.
ไอ้เหี้ยทำไมเราถูกล้อมไอ้เหี้ยฟิวอยู่บน เขาตรงข้าม
I've sharpened
อยู่
ไม่
my claws with that new upgrade.
มีติมาแม็กที่เพิ่งใช้นะเดี๋ยวเราอาจจะนั่น
มีใกล้มีแล้ว
มัน อยู่หลังบ้านเนี้ยมันอยู่หลังนะระวังแบ็ค
98% อยู่ไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยวิ่งมาอยู่ตรงนี้หายไปไหนวะฟิว
เอาเห็นแล้วนี่
ไอ้
ก่อแตกก่อแตกฟิวก่อแตกก่อแตก
ป่วยเอ้ยระเบิด
Taking damage.
ปกติหน่อยละ
Welcome to the shop.
เราโดนมาแล้วระเบิด้เอ้ยลุมพวกกูชัดไอ้เหี้ยคนละตี้แท้
โอ อะไร
กูไม่ได้คุมข้างล่างไงนะ
Recharging my shield.
มีอะไรหนีขึ้นมาข้างบนก่อนนะ
โอ้ยเฮียเดี๋ยวครับเหนือข้างบนจะมีข้างบนดิ
88ฟิวอะ
สวยเพื่อน
88อีกทีนึงไอสัตว์ไม่หลบน็อกกันนะ
88 โดด
คุ้มกับเลือดที่กูเสียไป
ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์แม่งกระโดดบนตีนเลย
เข้าบ้านมาแล้วเข้าบ้านไอ้แบ็คเข้าบ้านมาแล้วแบ็คเข้าบ้านมาแล้ว
88เฮ้ย
119 100เจ็บอุ้ย
เฮ้ย
นี่แฮกเหรอวะ
เฮ้ยโป คนเดียวกันยิงเว้ยโป
ชุบเลยชุบ
แต่มันน็อกนะ
ใช่
มันยิงคนเดียวเลยน็อกสองคนเลือดขนาดนี้โป 100% อีสัตว์ ขึ้นมาแม็กอย่าน็อกนะอย่า
ออกจากเกมไปไอสัตว์ออกจากเกมไปโอเคสวย
สวยสวยสวยโปไอ้สัตว์
กูก็ด้วยไอ้เหี้ยมันยิงคนเดียวไอ้นี่หมดเลยอะไอ้จอยแบ็คน่าจะเห็นอยู่
มันยิงคนเดียวไอ้สัตว์
ใช่
กูนึกว่ากูโดนยิงข้างหลังกูเหวอเลย
ใช่ กูก็เหมือนโดนยิงจากข้างหลังอะแต่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันคนเดียว
ดีนะกูเปิดหัวมันได้
กูมีอันติแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูเหวอเลย กูนึกว่าประตูมันเข้ามาแล้วไอ้สัตว์
ใช่
I need to heal.
สามคนน่ะเกือบไปหมดเพราะแม่งคนเดียวไอ้เหี้ย
เอเนจีโอ้โหแล้วปืนเหี้ยด้วยไง
เฮ้ยเหลือตีเดียวเหลือตีเดียวอยู่ไหนหา ใกล้โอ้โหขวาใกล้โคตรเลยชาร์จแบตแล้วนะไง
สแกนแบบนี้ สติพ่อใจเย็นเลย
โยลองนะหน้าต่างมันยิงได้นะโย
กูอยู่ข้างล่างยังสแกนได้
ก่อแตกคนนึงก่อแตกคนนึงกูก็ก่อแตกเหมือนกัน สแกนนะเดี๋ยวสแกนให้นะ
มันชุบไอ้เหี้ยเอ้ยมันชุบมะเนี่ย ใช่ปะ
ใช่ โอเค
ทุบแล้วเหรอ
ชุบไปแล้ว ห่วยเอ้ย
ได้ยินเสียงเครื่องนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยโปจังไรหมามาก โคตรเหี้ย มีติปักได้นะ
132
Cracked an enemy shield.
เผื่อเราระเบิดยัดมัน
กูจะขึ้นไป วางไอ้นี่วางอันติกู
Shop's open for business.
โอ้ยไอ้เหี้ยฟิวนี่น่ารำคาญชิบหาย
เป็นแค่สองคนนี่ตอนนี้
อยู่ไหนวะทำไมสองคนไว้เหี้ย
สามหน้าสามหน้าสาม
ฟิวอยู่ต้นไม้ต้นนี้ อยู่ไหนแล้ววะ
ดึงระเบิดซะหน่อย
โอ้ระเบิดไอ้เหี้ยแม่ง
We have 45 seconds, and the next ring's right there. Don't leave anything good behind. Remember who hooked you up.
ห่วยเอ้ยตัวแม่งมองยากชิบหายเลย
แกน เรื่องเรียนเห็นสองอยู่นะตอนนี้
สองคนเนี่ย อืม
We've got 30 seconds to get to the next ring.
นะ กูจะ
If you go down, I'm not counting.
ล้อซ้ายไปเรื่อย นะคือจะทำให้เคลียร์สแกนให้เคลียร์นะ8 วิสแกนอยู่นะไม่ก่อนนะมองให้รอบไว้มองรอบไว้อยู่ชั้นดาดฟ้าไว้
โดนทอง เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
สองอยู่ว่ะ
Let's see what we have.
เจ็บ
Knockdown shield here.
ชาร์จแบตไอ้เหี้ย ระเบิดแม่งทำให้กูเลือดลดรัวๆเลย
Level 4.
โอเคเดี๋ยวเทพโดนน็อกทอง4 วิเก็บสแกนไว้เลยโย
อันนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ระวัง
Warning.
เสียงอยู่เนี่ยเสียง
Recharging shields.
นะ
นะ
สองเหรอวะ
สองเหรอสองเว้ยมันขยับซ้ายไปหมดเลยเว้ยไอ้ยขยับขวาไปหมดเลย
บิว 88 บิว88
88ตัวหลังอ่ะ
แบบ
นิ้วอ่ะ88
โดนไปสองตัวเลย
มองไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ย
กูต้องไปกับพวกมึงอ่ะต้องไปกับพวกมึงกูไปกับพวกมึง
ต้องขยับลงนะบี้นะอ่ะวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว สแกนกูนำให้
88บิว
เขาเลือก
6 3 10 ตัวหนึ่ง
ปักตัวเลยปักตัวเลยปักตัวเลย
มองไม่เห็นว่ะไอ้เหี้ยเหี้ยมองไม่เห็นว่ะ น้องหนึ่งไม่รู้ตัวอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
Position.
นั่งนี่นั่งนี่หมดเอ้าไอ้เหี้ยมันชุบเหี้ยอะไรวะ
อ้าว
หรือว่ามันชุบตัวพวกมันมากูได้ยินเสียงชุบอะไฟแล้วก็ชุบอะ
ได้ยินเสียงอยู่
กูไม่ได้ยินว่ะ
ได้ยินเสียง
กูไม่ได้ยินเลยเนี่ย
มันไฟอยู่แล้วมันก็วืดลงเรื่อยๆ
หรือมันชุบได้คนเดียวอีกคนนึงออก
The Apex Champions.
ตลอดเวลา นี่เหรออันนี้ไม่รู้ว่ะ
นะครับไม่น่าจะ
เป็นไปได้
ชุบมันจะหรือ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไปดู replay โลบ้าเมื่อกี้ดิไอ้เหี้ยแม่ง
เจอ
เจอดีเขาให้แล้วเจอดี
เออ
ใช่
กูนึกว่าไอ้ประตูข้างหลังอะยิงมานะเว้ยกูถึงเจ็บอะ
กูก็นึกว่าข้างหลังยิงเหมือนมึงเลยเว้ยมันไม่มีทางที่ไอ้เหี้ยมันจะยิงได้ขนาดนี้เว้ย
ไอ้เหี้ย ใช่สองคนน่ะสองคนล้มใช่ป่ะเกาะม่วงหมดเลยล้มแล้วกูเกาะหายอะ
ล้มเลยล้มหมดเลย
ไอ้เหี้ย
กูคิดในใจไอ้เหี้ยเอ้ย